สวัสดีครับสวัสดี อาจารย์สุยนะครับอาจารย์สุย เซียน หวยกุมภาวะเด้อครับเด้อ ก็จะได้มาให้แนวทาง พี่น้อง FC พี่น้องอีก งวดวันที่1 สิงหา 2565นะครับ คืออาจารย์ ที่มาให้แนวทางเป็นแนวทางนะครับทางซ่องกะ บ่ให้เอาไปเฮ็ด การพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อ ไว้บริการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ แล้วก็ อาจารย์ก็สิได้มาให้แนวทางเป็น หวยฝันครับเลขฝัน อาจารย์ฝันได้บ่มันคำนวณนะครับเด้อบ่มันเลขคำนวณบ่มันหวยคำนวณเป็นเลขฝันหวยฝัน ฝันในนี่ละในงวด วันที่1 สิงหา นี่แหละครับหามันออกหามัน แม่นหรือจังใดหามันโศกมันหมานก็ให้พี่จะได้ให้พี่น้อง FC เอาไปเรียกซื้อเรียกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เนี่ยครับเด้อ กดติดตามกดกระดอกกระดิ่งไปแล้วครับ บัดนี้ก็ อาจารย์ก็ฝันว่า เลขนั่นงวดนี่ อาจารย์ได้ก็คือ เป็นเลขตัวเก่าครับเลขตัวเก่า ก็มีหลักร้อยเปลี่ยน หน่อยหนึ่งครับก็คือ805ครับ805เด้อ805เป็นเลขคู่เดียวหางเดียว3ตัวบนเลยครับ อาจารย์คิดว่า ช่วงที่คืออยู่ครับเพราะว่าอาจารย์ฝันได้ยังสั้นฝันได้ยังสั้น ก็เลยอยากให้พี่น้องรู้จักหรือว่ารู้เห็นนำ สิเว้าแต่ว่าปากเป้าเวลาออกแล้วจังไปเว้าอีกคลิปอื่นคลิปรุ่นๆนั่นมันก็สิเป็นคล้ายกับตัวกัน อาจารย์ก็เลยว่าเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง หันมักกะ เอาไปเรียกซื้อเรียกหาเอาหันบ่มักกะผ่านไปครับบ่เป็นหยัง เพราะว่ามันเป็นแนวทางนะครับเด้อแนวทาง แนวทาง มันมีโชคมีหยังมันออกตัวเก่าพี่น้องก็สิได้ไป ถือพ่อได้ดีใจจักหน้อย พ่อได้ใส่ได้สอยไปก็สิดีก็บ่ได้แต่ว่าอาจารย์ก็สิเอาอยู่แล้วครับสิไป เรียกซื้อเรียกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่เพราะว่าอาจารย์ก็มักอยู่เลขตัวนี้ คลิปก้อนๆก็ ลงไปแล้วครับก็เป็นพวกเลขคำนวณพี่น้องเขาไปเบิ้งรถ บัดนี้ก็คลิปมื้อนี้ ก็เป็นคลิปที่สอง อาจารย์ก็สิได้ ให้ไปตามความฝันละครับบ่มีตัวอื่น บ่มีตัวอื่นนะครับเด้อเอาเบิ้งเลยครับเบิ้งเลย เบิ้งเอาครับเบิ้งเอาเบิ้งเอา นี่แหละครับเลขอาจารย์ฝัน ฝันได้เมื่อคืนนี่แหละครับฝันได้เมื่อคืน เมื่อคืน เห็นบ่ครับเห็นบ่ นี่แหละครับ 805แล้วครับ805เอาเบิ้งครับเบิ้ง คู่เดียวหางเดียวปวดปวดเลยครับ หันมักกะจัดไปบ่มักกะแล้วไปแล้วครับเด้อ ก็มีเท่านี้ละเมื่อนี้อาจารย์ก็ บ่ได้มีหยังหลายก็เป็นเลขฝันได้ บนคำนวณ แล้วก็อาจารย์ก็ ถ่ายคลิปนี่ก็บ่มีหยังหลายก็ให้ FC พี่น้องถือหวยด้วยเงิน5ออก805นี่ก็โอ้ คู่เดียวกับวานจ้าจ๋าอยู่แล้วครับ คู่เดียวนี่กับวานจ้าจ๋าอยู่ละเก่งๆอยู่ละ ให้โชคหมาน ให้ถือหวยด้วยเงินให้อยู่ดีสำบายได้อพี่น้องเด้อ ก็บ่มีหยังหลายอาจารย์ก็ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ